สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วคริสต์มาสนะคะไนโนว่าไนโนได้ทุกคำทุกฟีแฉ่แฉ่คมค้ามอรเรียบาดใจมากทนี้ก็ขออวยพรให้เอซีแฟนๆทุกคนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้พบเจอแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพที่ดีคิดและหวังสิ่งใดกขอให้สมปรารถนาทุกคนนะคะวมาแล้ว มามามาแล้วครับกอง้ไอ้คนีชือพูอสเออเลยแไฟี่น่แบบเตโอ้สัตี่กลเมาลูกมามาแล้วกองขฝั่งนี้ก็มาแล้วคริสต์มาสโลกมากินข้าวกันเย้มาสมอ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 ส่อสมอสอมัสมอสมอมา

Oh, oh, sorry. Bye-bye. Oh, uh, uh, oh. <coughs> Even baby I'm alive. Wait, I'm uh, <coughs> oh, oh. see. You <coughs> I like uh, no. okay. Who's is everywhere. Fine. I found it. Fine. Fine. Can I no, don't don't. no, I can't see it, I just came up to Stop biting no, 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 I me. Mean, it's drama here. And guys, um. Uh, อันนี้ั้อนนที่สาข้่านกินไปลูกอมาเย้ อะตีกันนมตีกันทำไมคริสต์มาสตีกันอโอ้แจะะป้ามาละ Why t h e screaming าคำพูดคำจาใดๆ ที่ผิดพลาดประการใดก็ฝากขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะเด้อเมื่อไหร่คะพยายามทำให้ดีที่สุดก็ส er ู้ก็สู้ก็สูก็ขอให้เป็นไปได้กินข้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้เยอะเเป็นกำลังใจให้แม่ในและครอบครัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ